เปื้อนๆเจ้าวันนี้เราจะมาอู้เรื่องกล้วยกันนะเจ้า กล้วยนี่มีหลายชนิดเจ้า ก็มีกล้วยหอมเจ้า แล้วก็มีกล้วยเล็บมือนางเจ้า แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าด้วยเจ้า กล้วยไข่เจ้า กล้วยหักมุก แต่วันนี้เราจะมาอู้เรื่องกล้วยน้ำว้านะเจ้า รสชาติของกล้วยน้ำว้านี่จะมีรสอมเปรี้ยวนิดๆเจ้า แล้วก็กินแล้วก็รู้สึกสดชื่นเจ้า เป็นกล้วยที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะเจ้าเนาะ กล้วยน้ำว้าหนึ่งผล ให้พลังงานถึงร้อยแคลอรี่ กล้วยน้ำว้าให้แคลเซียมสูงที่สุดเจ้าจากบรรดากล้วยทั้งหมดเจ้า พร้อมทั้งช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดอาการเมาค้าง ถ้าเรากินผลดิบน้อยนะเจ้าก็จะรักษาโรคกระเพาะอาหารได้นะเจ้าเนาะ ถ้าผลสุกก็ช่วยระบายนะเจ้าเนาะ เปื้อนๆแล้วก็ผู้สูงวัยทุกท่านหรือเด็กๆนะเจ้าก็ควรจะทานกล้วยนะเจ้าเนาะ ถ้าใครต้องการลดน้ำหนักก็ควรจะรับประทานกล้วยเป็นอาหารมื้อเย็นนะเจ้าเนาะ จะลดน้ำหนักได้อย่างดีนะเจ้าเนาะ ทานกล้วยหลังตื่นนอนจะช่วยลดการมีกลิ่นปากด้วยนะเจ้า แล้วก็เฮาก้อยแปรงฟันทีหลังนะเจ้า กินกล้วยนักๆนะเจ้าจะช่วยให้ชะลอวัยด้วยเจ้า บ่ บ่แก่ง่ายนะเจ้าเนาะเพื่อนๆ ช่วยลบรอยคล้ำรอบดวงตาด้วยนะเจ้า แล้วก็เป็นอาหารที่บำรุงสมองนะเจ้า ยิ่งกินยิ่งฉลาดเจ้า ยิ่งกินยิ่งหุ่นสวยเจ้า กินกล้วยก็ช่วยให้หลับง่ายด้วยเจ้า แล้วก็คลายเครียดได้เป็นอย่างดีเจ้า เวลาเฮาหิวข้าวนี่เฮากินกล้วยสักสองลูกนะเจ้า โอ้ยสดชื่นเลยเจ้า คลิปนี้ปอเต้าอี้ก่อนนะเจ้า กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า